อ่าสวัสดีครับมื้อนี้เป็นเสาร์วันอาทิตย์ที่ สิบสาม สิงหาคม อ่าสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับผมยังอยู่ที่ตลาด นัดโคกระบืออำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเอาต่อไปเป็นคลิปที่สาม เอาเบิงของ แม่นาง สวัสดีครับ
เออหวัดดีหวัดดี
อืมเอาได้ยังมาบัดนี้ของพ่อใหญ่บายนี่
เนี่ย
แม่นางนี่อันนี้แม่นบ่นี่ แม่นางนี่เศร้าสองบ่
เจ้าสอง
อืมเศร้าสองถูกถูกแม่นาง ต่อได้อีก เศร้าสอง สูงเท่าไรล่ะครับ ร้อยสามสิบ แข้งขาบ่มีตำนี้
ติดโบดอย่างดี
ติดโบดอย่างดีนิ่งดีคอหูดำๆนี่เนาะคอดำๆเอาติดโบดเอาแม่นางเด้อได้เครื่องอยู่ครับ อ้าวร้อยสามสิบบวกก็ถือว่าสูงแข้งขาบ่มีตำนี้เนาะ อืมเอา แม่นางเพิ่นจักปีแล้วครับนี่ ประมาณปีกว่าบ่หรือส้นปีปีปลายเนาะ สองหมื่นสอง
สองสอง
อืมตัวเดียวนี่บ่ครับ
ตัวเดียวนี่ล่ะรถเจ้ารถอยู่
อืม อืมต่อได้อยู่สองหมื่นสองนี่เด้อ อ่าศูนย์แปดศูนย์
โทรมีขิมมาละ
ศูนย์หนึ่งศูนย์ หนึ่งแปดสามสาม เอาเบอร์โทรพ่อใหญ่ขิมโทรมาเบอร์พ่อใหญ่ขิมบอกว่าง้อพ่อใหญ่บาย อืมสองหมื่นสองยังต่อรองได้อยู่ อืมเอาศูนย์แปดศูนย์ ศูนย์หนึ่งศูนย์ หนึ่งแปดสามสามเบอร์นี่เด้อ เอาผู้นี้ก็คือ เอา หมอประจำคอกงัวพ่อใหญ่บายนี่ นี่ <laughs> หมอยิ่งสัน เอาโทรมาเบอร์นี่ละ ขอบคุณหลายครับ
ครับ
แม่นบ่แม่นางนี่ล่ะนี่
ไหน
นี่
สี่หมื่นเจ็ด
โอ้สี่หมื่นเจ็ดเป็นแม่สาวเด้อครับเด้อ สี่หมื่นเจ็ด สูงเท่าไหร่ล่ะครับ สี่เจ็ดเนี่ย
ร้อยห้าสิบนะร้อยห้าสิบ
ห้อยฮอดอยู่บ่ฮะ
ฮอดฮอด
บ่ประมาณร้อยสี่สิบนี่บ่
ประมาณนี้ล่ะ
สี่สิบบวกเจ้า ตีตีตั้งไว้มันจังสำบายเฮา
ตีดำหน่อยเนาะ
อืมประมาณร้อยสี่สิบบวกนะครับเด้อเอาเป็นแม่นางเด้อเอาทั้งไตดี บือเรื่องใดอยู่แข้งขาบ่มีตำนี้เนาะ
แม่นหนาล้าน
บ่มีตำนี้เด้อบ่มีตำนี้เด้อเอาเบื้องหน้าเพิ่นจังหน่อยก็ได้ครับ
หนาล้านบิน
อืมเบื้องทั้งหน้าก็ได้นี่ โอ้ นิ่งดีเนาะ
แม่น
โหนกดีนะครับเอารูปได้จับได้เด้อผมก็จับได้ ถือว่านิ่งดีนะครับแม่นี่เด้อเอาเป็นเอาไปเลี้ยงครับถือว่าเชื่องดี เอาหนาอยู่ครับหนาเลือกอยู่เอาบือเรื่องทั้งไตก็สวย สี่หมื่นเจ็ด
แม่น
อืมสี่เจ็ดได้ครับเด้อ
ก็ได้
เอาสี่หมื่นเจ็ดได้ครับเอาเอาไปเลี้ยงเอาไปเลี้ยง เอาบาดนี้แม่ดำๆนี่บาดนี้
ฮะ
นี่
แม่นี่บ่
เออ
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย อืมเพิ่นเป็นเพิ่นเป็นแองกัดบ่
แม่น
อืมแองกัดแองกัดอ้าวสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
ว่า
อืมเพิ่นเป็นแม่สาวหรือลูกหนึ่งแล้ว
นี่บ่
อืม
ยังไม่ได้ลูกเลย
แม่สาวเด้อ
สาวแก
แม่สาวแม่สาวประมาณจักปีกว่าบ่ครับหรือ
แมนมั้ย
ปีกว่าเด้อเอาสี
ประมาณสองปีเนี่ย
เอาสองปีเนาะส้นสอง
ส้นสองปีส้นสองปี
อืมอืม อันนี้ประมาณร้อยสามสิบได้เลยเด้อร้อยสามสิบบวก ลำตัวดีครับเรือมงมงเลยนี่เด้อ
แมน
ชึบ
เขาลบความ
อืมเอา อืมเอาซื้อว่าสวยสมบูรณ์ดีเด้อ
อ่า
อ่าเอาสองเจ็ดห้าร้อย
แมนครับสองเจ็ดห้าร้อย
อืมเอาสองเจ็ดร้อยครับบ่มีตำหนิเด้อแข้งขานี่เอา สองหมื่นเจ็ดห้าร้อยถูกๆครับเป็นแอ่งกัดเด้อครับเด้อเอาเนื้อหนังดีครับนี่เอาถือว่าสมบูรณ์
เอากันนี่เดี๋ยวสองหมื่นห้านี่ละ
อืมครับแมวขาวแมนบ่
แมวขาว
อืม
บ่แมนหรอกครับ
อืมบ่แมนบ่มีสองตัวเท่านี้บ่
มีเท่านี้ล่ะ
เออเอาเบอร์โทรครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
เจ็ดเก้าหนึ่ง
เจ็ดเก้าหนึ่ง
สามหนึ่งศูนย์เก้า
สามหนึ่งศูนย์เก้าอืม ห้อยหยังละ
ห้อยเดือนครับ
ห้อยเดือนจากไสครับ
อยากร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ด
ครับ
อืมโอ้มาไก่จักหน่อยเนาะ
ครับผม
ร้อยเอ็ดเลยครับเอา ถูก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 สองเจ็ดห้าร้อย
แมนสองเจ็ดห้าร้อย
อืมอันนี้สี่เจ็ดเนาะแม่นางอ่ะเนาะ
แมน
อืมเอาโทรมาเบอร์นี้เนาะ
ครับผม
เอาขอบคุณหลายครับ
ครับ เบิ่งบริษัทบริหาร
เจ้าของ เจ้าของงัวไปใส่เนาะนี่เนาะ เจ้าของไปไหนเอ่ย เจ้าของวัวสวยๆไปใส่เอ่ยเนาะนี่เนาะ แม่นบ่ครับสวยๆเนี่ย โอ้จากของไผ อืมของพ่อใหญ่ไตบ่นี่แม่ ของเจ้าบ่ บ่บ่บ่ อืมของผู้ใดครับสวยๆนี่ เจ้าของบ่อยู่ โอ้นะครับหาเจ้าของบ่เห็น เดี๋ยวนะครับเรื่องหาเจ้าของหาเจ้าของ เจ้าของอยู่ก้นรถผลบ่เฮ้ยไงไงแก้ว ไงแก้ว หมดแล้วบ่ โอ้หมดแล้วเนาะเอาใส่แล้วครับแม่นบ่นั่น โอ้แม่นเจนี่น่ะ เอาเป็นเป็นแม่ลูกเนาะ
ครับแม่ลูก
แม่ลูกลูกตัวเมียบ่ครับ
ลูกตัวเมียครับ
อืมลูกแรกลูกสองแล้วครับนี่
ลูกแรก
โอ้เป็นลูกแรกเด้อนี่ลูกแรก โอ้ใหญ่ละเด้อลูกแรกนะครับลูกแรกเป็นตัวเมียนะครับเด้อ เอานี่ตัวเมียโอ้ล่ำตัวดีเนื้อหนังดีครับอืม ตัวเมียตัวเมีย เปิดเท่าไรแล้วครับแม่ลูก สี่สิบเจ็ดเนาะแม่ลูกโอ้ต่อกันยาวบ่นี่เอา สี่หมื่นเจ็ดนะครับเด้อบ่มีตำหนิลูกบ่มีตำหนิแม่สูงเท่าไรครับ ร้อยสี่สิบบือเรื่องใดทั้งใต้แข้งขาบ่มีตำหนิถกถอนบ่ได้ อืมถกถอนบ่ได้เลยครับอืมแม่ แม่ลูกสองเนาะอืมแม่ลูกสอง โอ้แม่ลูกแรกบ่ แม่ลูกแรกนะครับเด้อนี่เอาอยู่ให้แม่สวยๆละบาดนี่เอา สี่หมื่นเจ็ดเนาะ
ในซองก็มีอีกครับ
อืม อืมสี่หมื่นเจ็ดต่อรองได้อีก
ประมาณสองเดือน
อืม เอาเบอร์โทรครับบาดนี่ ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งสองศูนย์
หนึ่งสองศูนย์
ศูนย์ห้าเจ็ดห้า
อ่ะ
ศูนย์ห้าเจ็ดห้า
ศูนย์ห้าเจ็ดห้าเอาเบอร์นี้เด้อเอาแม่ลูกสี่หมื่นเจ็ดต่อรองได้ห้อยย่า
ครับ
จากสามชัย อืมเอากาฬสินธุ์นะครับ เอาจะว่าหาเจ้าของอยู่ได้เลยนะ นี่พ่อเจ้าของละบาทนี่ พ่อแล้วบาทเตาง่อยอย่างดี วาดมาไปสวยแต่บาทนี่
นะลึก
อืมนะเลือกเดี๋ยวเด้อ
ทุกอย่าง
ประกันทุกอย่าง จากเตาง่อย อืมเปิดเท่าไหร่แล้วครับนี่
เปิดได้สามสิบห้า
สามสิบห้า ถูกถูกเลย
แย่งได้สามสิบ
อืมสามสิบห้าเพิ่นจักปีครับนี่
ว่าว่า ปีป่ายเลยครับ
ปีป่ายเนาะแต่เพิ่นใหญ่เนาะใหญ่สมบูรณ์ปีเก้าเดือน เอางัวปีเก้าเดือนเลยครับยังเป็นแม่สาวอยู่เด้อ เอาสูงประมาณร้อย สี่สิบขึ้นบ่ สี่สิบขึ้นแต่ว่าความหนาความลึกความยาวนี่ได้หมดเนาะ ได้หมดเลยเนี่ยเอาทั้งไตก็ดีเด้อน้ำไตก็ดีเอาแข้งขาตำนี้ก็บ่มี ไม่มีเลยนิ่งๆนะครับเอาถือว่าเป็นตะเลี่ยง เอาหนึ่งปีกับเก้าเดือน อืมหนึ่งปีเก้าเดือนนะครับเด้อ เอาตำหนิไม่มี เป็นตะเลี่ยงเชื่องเชื่องสามหมื่นห้า
สามหมื่นห้า
อืมสามหมื่นห้ายังตัวลองได้อีก อืมได้อีกนิดน้อยหางยาวดีขึ้นกัน ได้ตัวเดียวป่ะครับบ่
ครับเหลือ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 
โอ้เหลือตัวเดียวอืมเอา สามหมื่นห้าต่อรองได้ตำหนิไม่มีสวยๆนะครับยาวๆนะครับสูงร้อยสี่สิบถือว่าสูงเอาหนาไปเลี้ยงเด้อเอาโทรมาเบอร์
หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งสามสี่
หนึ่งสามสี่
สามสองเก้าสอง
สามสองเก้าสอง
ห้อยป่าเตาง่อย
ห้อยปลา
ห้อยป่าเตาง่อย
อำเภอเตาง่อยจังหวัดสกลนครอืมเอาคนเดิมคนเดิม อืมสามหายังตัวรองได้อืมเป็นตะเลี่ยงนะครับเด้อเป็นตะเลี่ยงเป็นตะเลี่ยงเอาสมบูรณ์สมบูรณ์ นี่ครับทายมดตัวให้เบิ้ง เอาเป็นตะเลี่ยงขอบคุณหลายครับ ครับขอบคุณหลาย
ลงหรือเปล่า คนละเจ้าดิ ลงเลยนี่เอาของห้อยสะอาด
อ๋อบ่ห้องของมาน้ำกันเตาง่อยบ่ ตัวนั้นแม่นบ่ โอ้แดงๆสวยๆนี่ เท่าใดแล้วครับบาทนี่
สามสิบเก้า
สามหมื่นเก้า ห้องไว้สามหมื่นเก้าแม่นางเนาะ
นี่นาง
ประมาณจักปีกว่า
ปีไป
ปีไปสูงเท่าไหร่ล่ะครับ
เอาสามสิบห้าละ
อืมประมาณร้อยสามสิบห้าเนาะ เอาทั้งใต้ดีเนาะนะเนาะเห็นอยู่แข้งขาบ่มีตรงนี้ ถกถอนบ่ได้ขอบหูดำๆนี่แหละเนาะ เอาขอบหูดำๆคอดำๆเอาได้เครื่องครับติดโบสอยู่เด้อ
ซีไว้ได้เนี่ย
อืมนี่เอานี่ครับ
มีใบรับประกันซีไว้
โอ้แต่ว่านิ่งดีเด้อ
ครับซีไว้
เชื่องดีเชื่องดีนี่ โอ้เชื่องดีนะครับเอาสมบูรณ์สมบูรณ์ เอาแข้งขามีตรงนี้หางยาวหางรามดีสามหมื่นเก้า อืมสามหมื่นเก้าเนาะ เอาเบอร์โทรเบอร์ไหนครับ
โอ้ย ตัวนึง
โอ้อันนี้ก็แม่นบ่
ตัวนึง
โอ้เดี๋ยวเอาหมดก่อนสั่น แม่นางน้อยๆนี่ตัวนี้แม่นบ่
ตัวนี้บ่แม่นครับ
โอ้เอางัวจากสกลสวยๆเอาหมดก่อนบาทนี่ตัวไหนล่ะครับแม่นางน้อยนี่ เศร้าเจ็ดเนาะ ตัวนั้นสามหมื่นห้าตัวนี้เศร้าเจ็ดเนาะ สูงเท่าไหร่แล้วครับเศร้าเจ็ดนี่
ประมาณร้อยยี่สิบ
ประมาณร้อยยี่สิบนะครับงัวประมาณจักพ่อหกเดือนบ่
ประมาณนี้
ประมาณนี้เด้อแข้งขาบุ้ยแต่นี้เนาะ อืมเอาบือเรื่องใดเด้อครับน้อยๆเนี่ยเอาใหญ่มากก็ที่สวยอยู่นี่เบิ่งเอ้ย นะครับถูกๆเนื้อหนังดีเลยแม่แม่นั่งหน่อยนี่เด้อในราคาสองหมื่น สองหมื่น สองหมื่นหก
สองหมื่นเจ็ดพัน
โอ้สองหมื่นเจ็ดพันนะครับเด้อเอาแม่นางนี่สองหมื่นเจ็ดพันเอาแม่นี่เลยครับบัดหัวโล้นๆนี่
แม่นั้นบ่แม่นครับ
เอาบ่แม่นหมดแล้วบ่ครับบ่
เบิดครับ
โอ้หมดแล้วนะ เอาเบอร์โทรครับบัดนี้
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
สามสี่สาม
สามสี่สาม
สามศูนย์หนึ่งสี่
สามศูนย์หนึ่งสี่
ครับ
อืมเอา ห้อย
เต้งครับ
ฮะ
เต้งครับ
ห้อยเต็ง
ครับ
จากตองง่อย
ครับผม
สกลนคร โทรมาเบอร์นี้ละอืมสวยๆ อืมเอาขอบคุณหลายนะครับเด้อห้องผู้ใดครับหัวโลน
ของเพิ่นผม
อืมจักไปใส่ที่เจ้าของ เอาขอบคุณหลายครับมาทางฟรีก่อนเด้อบัด นี่ขาวขาวเนี่ยของผู้ใดเนาะขาวขาวใหญ่นี่ ห้อย
ห้อยเจ๊ก
เอาห้อยเก๊กบ่นี่
เออ
ว่าเป็นห้อยห้อยอวดสันเด้อเดี๋ยวนี้
ห้อยอวดก็ว่าได้
เอาตัวนี้ก็ได้นี่เอาตัวนี้ก็ได้นี่สวยๆนี่
ผมสองเก้า เออเศร้าเก้าห้าร้อยเอา
สาวเก้าแม่สาว
อ่า
อืม
พกถอนประกัน
ทุกถอนประกัน
อืม
สูง
สูง ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบ
ขึ้นมั้ง เมื่อคืนอยู่บ่
ร้อยสามสิบบวกเกือบสี่สิบพูดแล้วนี่
เออ
เกือบสี่สิบพูดแล้ว
เพื่อไว้
อืม
นั่น ตัวเท่าน้อยนั่นก็ สามพันโค้งสร้างดีประกันได้เบิด
โค้งสร้างดีตัวนี้โค้งสร้างดี ประกันเลย
โบด
อืมโบด
แข้งขาดี
แรงขาดี
อ่าเงา
อืม น่าวราคา
ราคาเศร้าเก้าห้าร้อย
เก้าเก้าห้าร้อยถูกถูก
ว่าถึงสามหมื่น
บ่ถึงสามหมื่น
งาน
ยังต่อรองได้อีก
ยังต่อรองได้อีก
อืมเก้าเก้าห้าร้อย
งาน
อืมเอาโค้งสร้างดีสวยๆนี่เด้อ ร้อยสามสิบห้าขึ้นมาแล้วความสูงเด้อเอาบ่มีตำหนิหยังเด้อ
บ่มีตำหนิหยัง
เอาของห้อยเก๊กนี่เด้อเอาแม่แม่ใดก็เมื่อกี้นี่
นี่นี่สักหน่อย
โอ้เถิกนี่เท่าไหร่ครับเถิกนี่
สาม
สิบสาม ทวนทวน สิบสามทวนทวน อืมต่อรองได้เป็นตัวผูนะครับเด้อ อืม ประมาณจักสามร้อยเพิ่งแยกแม่เพิ่นไปเนาะอืมเอาสิบสามนะครับเด้อ ถูกถูกเลย
สูงความสูงนี่สิบเซน
ร้อยสิบบ่ เอาแม่แม่นี่บัดหัวโล้นๆเขาขาวดีบัดนี่
นี่สามสิบเอ็ด
สามหมื่นเอ็ด โอ้เชื่องดีนิ่งดีตัวนี่ได้ลูกมาตัวเดียวบ่ โอ้ได้ลูกมาตัวเดียวแยกไปแล้วอืม แยกลูกไปแล้วเด้อครับเด้อเป็นข้อเลยเนาะ สามหมื่นเอ็ดข้อเลยเอาเง่าดีเด้อข้อเลย แข้งขาบ่มีตามนี้หรอกครับอืมเอา อันนี้ร้อยสี่สิบได้นะครับด้วยความสูง นี่หัวโล้นอย่างดีเด้อนี่หัวโล้นแล้วก็นิ่ง เอานิ่งเชื่องหัวโล้นโล้น นี่นะครับอืมเอา ข้อเลยข้อเลย นี่ถือว่า อืมเป็นแต่เรื่องครับแม่ลูกเดียวนะครับเด้อ แม่ลูกเดียวของห้อยเจ๊กห้อยเจ๊กสามหมื่นเอ็ด อืม สามหมื่นเอ็ดสามหมื่นเอ็ด สามหมื่นเอ็ดเนาะ
สามหมื่นเอ็ด
หมดแล้วบ่ครับบาทนี่
เบิดแล้ว
เบอร์โทรครับบาทนี่ เดี๋ยวครับรอเบอร์โทรจักหน่อย
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองเก้าหก
สองเก้าหก ฮะ
หนึ่งสี่เจ็ดหก
หนึ่งสี่เจ็ดหก เบอร์นี้อืม
เจ็ดบ่มีแซ่
ห้อยเจ๊ก
บ่มีแซ่
บ่มีแส เออจากอำเภอสมเด็จ
จากสมเด็จ
อืมเอา โทรมาเด้อครับเบอร์นี้เด้อเอา ถือว่าถูกถูกบ่แพง อืม ทางใดในนอกของแท้เฮาอยู่ไสนะครับนี่บ่ ไม่ไม่มีเอา มาทางพี่กันเด้อครับวันนี้ วันนี้งัวหนาแน่นครับมื้อนี้ นะครับงัวโอ้งัวหนาแน่นงัวหนาแน่น อ่ากำลังเบิ่งกันสวยๆอยู่ไสครับไทย มีบ่ไทยเฮามีบ่แถวหมู่นี่ บ่มี เจ้าของไปทางใดเนาะบ้านนี้ เจ้าของเจ้าของ
ของถือของถือ
ของถือถือว่ามันน้ำบ่นี่ อืมเอา
เว้าอีหยังเว้าอีหยังเว้ามาเด้อ
อืม ทางใดออกโทรทัศน์พัดลมอยู่บ่ครับ ออกอยู่บ่ มาทางพี่กันเด้อ แถวนี้ส่วนมากสินั่งอยู่โฮมเด้อนี่เนาะ
ครับนั่งอยู่มันฮ้อนมันไว้รอแล้วสมนี่
งัวสิอยู่แดด
มันอยู่แดด
แต่ว่าบ่มีเจ้าของจักคน ไม่มีเลย บ่มีเจ้าของจักคนแม่นเจ้าของงัวบ่เนาะแถวนี้แม่นบ่ล่ะนี่ บ่แมน อันนี้ห้องไผเนาะครับนี่ออกทีวีตู้เย็นบ่นี่ ยังบ่เห็นเจ้าของ แถวนี้สิมาย่ามไหนบ่เห็นเจ้าของจ้าเสือเด้ เจ้าของบ่อยู่น้ำงัวนะจ้าไปทางไหนนี่อ้าว ถามทางพี่เขาว่ามีเจ้าของบ่บาดนี่
โอ้มันส่วนเด้อพ่อพ่อพ่อ
โอ้บ่โอ้ยตกใจหมดเว้ย มีเจ้าของ
โอ้นอไปทายว่างามเพิ่นพุ่นน่ะ
เพิ่นได้ขึ้นรถแล้วบ่ เพิ่นขึ้นรถแล้วบ่
บ่รู้คือกันครับเพราะแม่นน้องตำรวจยาน่ะ
เอางามๆนี่ขึ้นรถแล้วบ่ครับนี่บ่ ขึ้นรถแล้วบ่ ซื้อขายกันแล้วบ่นี่ แดงๆนี่นะ ซื้อขายกันแล้วเด้อนี่เด้อ แดงๆสวยๆว่าเป็นสีแดงครับที่นี่ไหม แดงคักๆเลยห้อยเอกบ่สิเอาเมื่อบ่ห้อยเอก อืม ครับแล้วบ่ขายแล้วบ่ โอ้ลำบากเลยได้ขายจักตัวบ่มาจักตัวมื้อนี่ อืมเท่าใดแล้วห้อยเอกนี่
ตัวนี้ไว้ได้สามสิบเอ็ด
สานิเวศตัวผู้เนาะ อืมสานิเวศตัวผู้สูงร้อยเท่าใดสี่สิบขึ้น อืมบ่มีตำหนิหยังเลย อืมเอาสามหมื่นเอ็ด ถูกถูก ใหญ่ๆนี่แหละอืมเอา
สี่เดือน
อืม เบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
สองเก้าสาม
สองเก้าสาม
เจ็ดแปดสองเจ็ดครับ
เจ็ดแปดสองเจ็ดหอยเอก
ครับผม
เมยบดี
ครับครับ
โทรมาเลย
โทรเลยครับ
อืมเอาขอบคุณหลายครับ
ครับผม
อืม ห้อยสักจุดกันนวลบ่นี่แม่ โอ้อันนี้แม่นบ่นี่ ทางพี่ทางพี่แม่นบ่
แม่นครับพ่อ ของโง่เนี่ยคนครับของผมขายหมดแล้วมื้อนี้บ่ได้ขายดอก
บ่ได้ถ่าย
หลายๆที่มาสายจังน้อย
อืม
ขายหมดแล้วมื้อนี้
โอ้นี่ขายเท่าไหร่ห้องห้อยสักกันนวลนี่
อันนี้ขายแสนครับ
ขายแสนหนึ่งโอ้
แม่ลูกแสนขวน
ถือว่าแม่นน้ำบ่นี่
เออถือว่าแม่น้ำขายแสนขวน้เลย
โอ ของห้อยสักกันนวลเด้อ
เออไม่ป้าเราไปเลี้ยงเรามีช่องของเรา
เออ นี่
ครับ เงินไหลของท่องไหลโฮมชาแนลเอาไปเขาหมองเล่าฟาร์มใหญ่
<laughs> เออ เออ อืม
ฟาร์มดังครับ
เออ
ครับสวัสดีครับสักจึกเมืองกระนวลนะครับหรือสักคูโน่ครับ
สักจึงเมืองกันนวล หรือสักผู้โน
ครับผม
อืม สักจึกเมืองกันนวลหรือสักผู้โน เอา เอางัวราคาแสนได้ของสักจึกนี่ว่ามันถือว่า งัวราคาแสนร้อยสักถือว่าเป็นน้ำบ่นี่เอา ห้อยสักเมืองกันนวลห้อยเขามันคือแปลกๆแค่นี้ไหม
แกงแล้ว
อืม อ่ะวางได้
ถามเราเบิ่งแล้วแม่เราว่าหยัง เอาคนนั้นแม่
เอา
พุทธังบังตาว่าซั่น
ห้อยสักเขาไว้ไหนก่อนนี่
พุทธังบังตาธรรมังบังตาสังฆังบังตา ครับมหาโชคมหาลาภเขาเฮียนใดมีเงินล้าน
โอ้ สาธุสาธุ
เขาเฮียนมีเงินล้านแล้วมีเงินสิบล้าน
สาธุสาธุ
หันเขาเฮียนมีเงินแสนก็ผมมีเงินล้าน
เออ
ผู้มีเงินล้านแล้วจังที่ได้เงินสิบล้าน
อืม แต่ราคานี่แล้วถูก
แสนเดียวครับ
แสนเดียว
หนึ่งแสนบาทถ้วน
โอ้ถูก
ไอ้เก๋ใหญ่ใจสปอร์ตเพิ่นไปเข้าช่องเพิ่นซื้อดอก
อืม เออเอา
เออเอาไปมงคลน้ำกันเอาไปเป็นของ
อืมเอาไปมงคล
ของคำของคุณ
อืมช่องช่องใหญ่เลยเอาขอบคุณหลาย
ครับผม
ห้อยสักจึกเมืองกัน สวัสดีครับ โอ้ ไอจีมไผ่ทองสีเขียวขายดีคือเก่ามื้อนี่ เอามื้อนี่มาอยู่มุมพี่บ่ อืมอืมไอติมสดสด อืมแต่ว่าคนขายผู้เก่า อืม <laughs> แซ่บคือเก่า ความแซ่บบ่เปลี่ยนแปลงอืมเอาตลาดสมเด็จนะครับเด้อ โอ้มาทางพี่ท่านไทยแล้วไปมื้อนี่
สวัสดีครับพ่อ
โอ้หวัดดีครับ หวัดดีครับแม่นางทั้งหมดบ่
สามตัวนี่ครับ
อืมเป็นแม่นางทั้งหมดเลย
ไอ้สาวน้อยครับพ่อแม่นั่งน้อยแล้วครับ
อืมสาวน้อยสาวน้อยแม่นางน้อยโอ้
ข้าวบักตาลบัก
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว เราทายอยู่บ่เนี่ย
บัวครับเพิ่นวิดีโอ
โอ้ผลวิดีโอข้อสิเนาะเอาเอาตัวนี้ก็ได้เนาะ
ตัวนี้ก้อนก็ได้ครับ
อืมเท่าไหร่ล่ะครับนี่
ตัวนี้ห้องไว้เศร้าเจ็ดเก้าร้อย
แม่นางน้อยสาวเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าร้อยโอ้ยนิ่งดีหนาดี
บวกขาไงเล่าทิ้ง
อืมโยขาใหญ่บ่มีตำนี้ถกถอนบ่ได้ดอกรุ่นนี่เนาะ
บัวครับประกันมดลูก
อืมทั้งใต้ดีเด้อทั้งใต้ดี
น้ำก็งาม
เอาเนื้อหนังเพิ่นบ่ต้องหัวเลยครับนี่เอาหนา
นุ่มกะซีครับ
เพิ่นยังน้อยอยู่อืมถือว่า
แมนครับ
สายพันธุ์ดีละ อ้าว
ไม่ได้ว่าซ้ำมันไม่ได้ว่าซ้ำกับบ้าน อายุ จักบาทให้
เอาบ่เป็นหยังครับเอาเลยเอาความหนาได้ความลึกได้อืม สูงประมาณเท่าไหร่ครับนี่ร้อย
ประมาณร้อยยี่สิบบวกลบครับ
อืมร้อยยี่สิบบวกเอาร้อยยี่สิบบวกเด้อ สองหมื่น
สองหมื่นเจ็ดเก้าร้อยครับ
สองหมื่นเจ็ดเก้าร้อยเอาสองหมื่นเจ็ดเก้าร้อยเด้อครับเด้อเอาสวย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  สองเจ็ดเก้าร้อยแม่นางน้อยเอา
อันนี้คู่บักข้าวบักตาลครับแต่
ไปเป็นคู่บ่
แมนครับยกคู่เลยตัวนี้
โยคู่คู่นี่เท่าไหร่ใส่เมาสวยๆเนี่ย
คู่นี้ห้าหมื่นห้าเก้าร้อยครับ
ห้าหมื่นห้าเก้าร้อยอืมเอาเลขหมานเด้อเก้าร้อย
อ่า ไอ้ไก่กระลดได้ได้พอราคาห่วงราคาเปิดครับ
อ้าว รถได้กันแม่นางน้อยทั้งหมด แม่นางน้อยทั้งหมดเด้อครับเอา นี่ แม่นางน้อยทั้งหมดอันนี้สองตัวนี่สูงประมาณเท่าไรคู่นี่
ตัวนี้ก็สูสีกันเพราะเมตรเมตรยี่สิบบวกลบครับ
อืม เมตรยี่สิบบวกลบเนาะเอาทั้งใต้ดีหมดละงัวทั้งทั้งสามแม่นี่เนาะ
ดีเบิร์ดครับ
อืมแต่ว่าเป็นคู่นะครับนี่เด้อไปเป็นคู่คือลองเท่านี่แหละเอา
แมนครับ
สมบูรณ์สมบูรณ์เนื้อหนังดีๆเอา ชึบอืม ห้าหมื่น <laughs> เอากำลังคุยกัน กำลังคุยกันครับ สวยๆเด้อ โอ้สวยดีครับเอา สวยดีสวยดี แม่นางทั้งหมดสวยๆเอา <laughs>
โอ้ยนางดีอีหลีเด้
คืองามแต่อะไรที
เอาน้ำกันก็ได้ครับตัวนั้นตัวนั้นเก่งเด้
อืม อืม เชฟคู่นี้ห้าหมื่น
ห้าหมื่นห้าเก้าร้อยครับ
ห้าหมื่นห้าเก้าร้อยทั้งหมดทั้งส่วนเบอร์โทรครับ
เบอร์โทรกะต้องต้องฟาร์มนะครับพ่ออยู่ยังตลาดครับ
ต้องต้องฟาร์ม
แมนเฟซ
ย่างตลาด
เฟซบุ๊กอะแทบุงแทบุงครับ
อืมยังก็
แทบุงแทบุงครับ
แทบุงแทบุงอืมเอา
แมนครับเบอร์โทรติดต่อนะครับศูนย์หกห้า
อืม ศูนย์หกห้า
เก้าเจ็ดเก้า
เก้าเจ็ดเก้า
เจ็ดเจ็ดศูนย์สี่ครับ
เจ็ดเจ็ดศูนย์สี่ต้องต้องฟาร์มขอบคุณหลายครับ
ครับขอบคุณครับพ่อ
ครับ ต้องต้องฟาร์ม วันนี้งัวเยอะเลย ตัวใดครับ ทายให้ เป็นแม่ลูกบ่ หรือบ่เนาะอันนี้
ค่ะลูกมันขายแล้วตัวนั้น
โอ้ลูกขายแล้ว
แม่น
อันนี้เป็นแม่แยกลูกไปเนาะเพิ่นได้ลูกมาจากตัวแล้วครับเนี่ย
นี่ได้มาสองตัว
ได้มาสองตัวเปิดเท่าไหร่แล้วครับ
ตัวนี่ก็สองหกค่ะ
สองหมื่นหกถูกๆตัวนี่
ถูกถูก
เงี้ยวๆสูงๆนี่สองหมื่นหกเด้อแข้งขาบ่มีตำหนิถกถอนบ่ได้นะครับ ถกถอนไม่ได้อืม เอานี่ถือว่าสูงนะครับเด้อพูดอ่ะ ร้อยสี่สิบบวกได้เนาะ ร้อยสี่สิบบวกได้เอาใหญ่ๆแต่ว่าราคาต่ำๆเด้อสองหมื่นหก เอาทั้งใต้ก็ดีบือลึงได้ครับแม่นี่เด้อแม่ลูกสองเนาะ แม่ลูกสองนะครับได้ลูกสองตัวแยกกันหมดแล้วนะครับเด้อสองหมื่นหกนะครับยังต่อรองได้เนาะ เอาขึ้นกันนะครับผม เอาสองหมื่นหกนะครับเด้อ แม่นี่สองหมื่นหกอืม สองหมื่นหก แม่สาวบ่
สาว สาว
แม่สาวนะครับเป็นแม่สาว แม่นางแม่นางแม่สาวเด้อเปิดเท่าไหร่เลยครับแม่สาว
แม่สาวสองหา
เอาสองหมื่นห้าเนาะถูกถูกได้ถือว่าถูกครับ แม่นางสาวใหญ่ๆละร้อยสามสิบได้บ่ ได้เนาะความสูงเนาะประมาณร้อยสามสิบได้แข้งขาใหญ่ดีเลยครับเอาเนื้อหนังก็ดีเด้อทั้งไตก็ดีเนาะ เอาบ่มีตำหนิเนาะขาทกขาถอนบ่ได้เด้อ อ้าวนี่ครับเอาหางยาวอยู่เด้อเอาแม่นางแม่นาง แม่นางได้ครับเด้อเอาแม่นางประมาณจัก ปีกว่าเนาะ
แม่นค่ะปีกว่าแล้ว
อืม ปีกว่าเด้อ สองหมื่นห้า สองห้า อืมสองห้าแม่นั่นสองหก หมดเท่านี้บ่ครับบ่
จ้าสองตัวซ้ำนี่ละค่ะ
อืมเอาเบอร์โทรครับ
ค่ะ
เบอร์โทร
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สองหนึ่งแปด
สองหนึ่งแปด
เก้าศูนย์เจ็ดเก้า
เก้าศูนย์เจ็ดเก้าเนาะถูกถูกเด้อ น้องยังละ
คือน้องเอียง
น้องเอียงจากไสละ
อ้วน ไอ้ข้ามวงค่ะ
โอ้คำม่วงเอาน้องเอียงเด้อ จากคำม่วงโทรมาเลยถูกถูกนะครับเด้อ เอาแม่นางสองหมื่นห้าแม่แยกลูกสองหมื่นหกต่อรองได้อยู่เด้อ เอาขอบคุณอะไรล่ะ ใส่ก่อพ่อใหญ่ปีชาไปใส่ก่อเมื่อกี้ ไปใส่ เราจูงไปใส่พ่อใหญ่ปีชา โอ้สวัสดีครับ เอา คู่นี่บ่ สวยๆเลยนี่ เอาคู่สวยๆ แม่สาวทั้งสอง แม่สาวทั้งสอง อืม เปิดเปิดจังไหนล่ะเปิดเป็นคู่บ่ เอาเดียวเอาเดียวก่อน เอาเดียวแม่นี่เท่าไหร่ครับเนี่ย เศร้าสี่เนาะ แม่นางเศร้าสี่สูงประมาณจักร้อย สามสิบขึ้นเนาะ แข้งขาพวกนี้มีด้วยครับเอามือเรื่องได้เศร้าสี่แดงๆนี่แหละ อืมสิบเดือน สิบเดือนเศร้าสี่ นี่นิ่งดีแต่เนาะอืมจับได้บายได้เป็นตะเลี่ยงเด้อเอานี่เล็บก็ดี เศร้าสี่นะครับ เอาแม่นั่นเลยครับบัดนี้ แม่นี่เศร้าหาบ่ อืมเศร้าหาเด้อเศร้าหาเอา หัวอืมเอาเศร้าหาแข้งขาเดียวมีตรงนี้ อันนี้ก็สิร้อยเท่าไรความสูงเพิ่นเศร้าหานี่ อืมสูสีกันเนาะอืมประมาณร้อยสามสิบเนาะ อืมเอาแข้งขาบ่มีตรงนี้นะครับเด้อเอา นี่หางยาวดีครับหางยาวดี นี่ เอาท่าดีได้คู่นี่เอา สองสี่กับสองห้า อืม เอาเป็นคู่เด้บาทนี่
อะไรก่อนครับ
สี่เก้า อืมแต่ว่าลดได้หลาย เอาเป็นคู่สี่เก้า เอา อันนี้สองหมื่นสี่นะครับเด้อนี่เด้อ เอาอันนี้สองหมื่นห้านี่ ถ้าเอาเป็นคู่นี่ก็จะลดได้หลายแม่นางทั้งหมดเด้อเป็นแม่สาวเด้อประมาณจักปีกว่าทั้งสองเนาะ เอาเบอร์โทรครับบาทนี่ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งสองสาม เก้าแปดเจ็ดเก้าอืมเอา สวยๆเลยแม่นางคู่เอาไปเป็นคู่แล้วครับเด้อเอาไปเลี้ยงเป็นคู่ อืมสมบูรณ์เลย พ่อหยังครับ ห้อยปุ่นจากสายก่อนครับ โอ้ห้อยปุ่นจากยางตลาดเลยครับเด้อเอาโทรมาเบอร์นี้เนาะ ขอบคุณหลายๆครับ ครับขอบคุณหลายๆ เอา กำลังต่อรองกัน คนกันหลายได้อมื้อนี้งัวกันหลายมื้อนี้ อ๋อมันหยังนี่
อันนี้มันเสียก
โอ้ย <laughs> มันเป็นตาย้านเลยนี่ ใส่ครับงัวมีบ่ ทางใดเนี่ย
บ่มี
บ่มี ทางพี่ก็ต่อกันอยู่โอ้โอ้เจ็บขาเด้อบัด ต่อกันอยู่บ่ครับแม่สวยๆนี่
ว่าครับ
เอาบ่บ่ครับบ่ เมื่อผู้ใดครับ บ่มีเจ้าของเจ้าคนอยู่นี่ อ๋ออันนี้ผู้ส้มทั้งหมดเลย บ่มีเจ้าของงัวเจ้าคน
นี่ง่วงง่วงเมียง่วงเมีย
โอ้แม่ลูกนี่บ่แม่นอยู่นี่ อืมแม่ลูก ลูก ลูกเมีย
ครับ
นี่บ่เจ้าของ
ครับเราฟ้องนี่นะ
โอ้ อยู่ทางพี่เปิดเท่าไรละบาทนี่
หาเงินครับจะได้หาเงิน
อืมทวนๆเลย
เออทั้งเมียลูกเลยนะ
อืม
สวยแล้วผมสิขาย
ลูกแรกลูกสองนี่
ลูกสามอยู่แล้วครับ
อ๋อลูกสามแล้ว
สามลูก
ลูกสามลูกแม่สูงเท่าไรครับแม่เพิ่น หางยาวดี ขาดีบ่มีตำหนิทั้งไตดี หาประมาณจักร้อยสี่สิบขึ้นเด้อผมตีให้ต่ำๆ ตีให้ต่ำๆ อืม ชบนี่ครับเชื่องดีครับ หูกระทบแมวห้าหมื่นทวน
นี่นี่มองเจ้า
แม่ลูกแม่ลูก ห้าหมื่นทวน ต่อรองได้ อืม ลูกสามเนาะ
ครับลูกสามอยู่แล้ว
อืมเอา โคมเดียว
ครับ
อืมเบอร์โทรครับ
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
เจ็ดห้าแปด
เจ็ดห้าแปด
เจ็ดหนึ่งสองเก้า
เจ็ดหนึ่งสองเก้าแม่ลูกลูกตัวเมีย
ถือใจสี่หมื่นเก้าขายเลย
โอ้หันบ่ถูกใจห้อยใดแล้วครับบัดนี้
ไหนครับ
ห้อยใดนี่เจ้าของงัว
หอยตู้ครับหอยตู้ หอยตู้บลาด
โอ้ห้อยตู้บ้านลาด
อืม
อืม
ตัวไอ้ห้าหมื่น
อืมหาหมื่น
<laughs> อ่า
เอาต่อได้ต่อได้ห้อยปูนี่
ต่อได้ต่อได้ครับต่อได้
เอาโทรมาเบอร์นี้แหละเนาะ
อ่า ครับครับครับตัวนี้
นี่เป็นตะเลี่ยงเด้อเอาสวยๆ
แม่ท้องลูก
ห้อยท่อนบ่ซุ่ม ห้อยท่อนกำลังต่อรองกันอยู่ โอ้งัวกันหลายมื้อนี่คนกันหลาย โอ้ย เอาขอจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้นะครับเด้อ เอาขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ